อยากคนเราก็กลัวเปียกอ่ะ
ฝนเลยครับ กลัวเหมือนกันครับ
นี่ อ่ะไปไป
แต่แต่แต่ขากลับขากลับไม่กลัวแล้ว มีกากยางมาตอยแล้วสบายแล้ว
เนี่ย
โอ้นี่ครับนายครับป๊าชาติของเราเดินลุยฝนนะครับวันนี้
ครับ
ลำบากแค่ไหนเราก็ต้องสู้ครับ
ครับ
สู้เพื่อชายแดนของเราสู้เพื่อจังหวัดตราดของเรานะครับผม ดูดูฝนตกหนักครับวันนี้สิบล้อล่อตูด ดูครับบรรยากาศสวยครับ ให้กำลังใจครับ ให้กำลังใจ รถดำแล้วก็ พี่น้องของเรานะที่มาทำทางด้วยกันนะครับผม ดูฝนตกก็ไม่ไม่ละเลิกนะครับยังทำกันต่อนะครับ
ครับครับ สู้ต่อไปครับสู้ไม่ถอยครับ
ครับนี่ครับป๊าชาติของเราก็อยู่แต่เกาะติด อยู่สถานการณ์ตลอดเลยครับคอยดูแลแบบก็เรียกว่าอำนวยความสะดวกเนาะป๋าเนาะ
สถานการณ์ฮะ ครับครับ
ครับผม
ครับช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ
ขอบ ขอบคุณป๊าชาติครับผมที่ ไม่ทิ้งจังหวัดตราดของเรานะครับ เนี่ยป๋าไทย
อันนี้
เดี๋ยวป๋า
ต้องการใส่
แอบข้างหน่อย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไปเลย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 
เปียกเปียก
เออเรา
รถเก่าหนู
เอาบรรยากาศก่อน
อ่า
เดี๋ยวมันไม่มีบรรยากาศให้ลงเวลาฝนตก
ไหวไหมเนี่ย
เนี่ยคันนั้นจะไม่สุด
ใช่ ติด โอ้ ต้องให้เขาไปเรื่อยๆก่อน
ได้อยู่ได้อยู่
ค่ะ
เดี๋ยวพี่อาร์มครับไม่ยอมไป
ค่ะ
นี่นี่
จะไม่รอดนะอยู่
ก็บอกห้ากันเลย
เบียงไปเลยพี่เบียงไปเลย
เดี๋ยวเลย นี่ครับมาเดี๋ยวมาร่วมถ่ายรูปกันนะครับผม
ขอนิ้วหน่อยครับ
นี่ครับผมทุกคน มาด้วยใจครับผม
สองสาม
ทุกคนมาด้วยใจเลยนะครับผม
เปลี่ยนมือหนะครับ
นี่ครับ ทุกคนมาด้วยใจครับผม
สองนิ้วสองนิ้วสองนิ้วหน่อยสองนิ้วหน่อยครับ